พืชไร่ที่พวกคุณปลูกถูกกำหนดจากโรงงาน ถูกกำหนดราคาจากโรงงาน ไม่ใช่ตลาด ไม่ใช่กลไกเสรีอย่างที่พวกเขาพูดกันไม่ใช่เลย แต่เป็นอำนาจผูกขาดในการกำหนดราคาสินค้าเกษตรโดยเฉพาะพืชไร่ โรงสี โรงงานอาหารสัตว์ โรงงานน้ำตาล และผู้ส่งออก พวกเขาคือคนกลางที่รวมพลังกันไว้แน่น แน่นจนไม่มีที่ยืนให้กับเกษตรกรชาวไร่ของประเทศไทยได้หายใจ แน่นจนคุณไม่มีวันลืมตาอ้าปากได้ ถ้ายังมีพวกเขาคอยคุมเกมอยู่ เพราะพวกเขาก็ไม่เคยกลัวใคร เพราะมีนักการเมืองอยู่ข้างกาย มีพรรคการเมืองคอยปกป้อง เพราะมีระบบที่แกล้งทำว่าเสรี